แมคคาเดเมีย USA ค่ะ เม็ดใหญ่ๆ เนื้อเน้นๆ อยู่ในรูปแบบของเปลือกเพื่อความสดใหม่ ลูกหยีกวนแท้จากปัตตานีไร้เมล็ด ธัญพืชรวม 11 ชนิด มีให้เลือกหลากหลายชนิด มีประโยชน์ทุกชนิด สตรอเบอรี่อบแห้ง สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ เน้นๆ อบแห้งไม่มีน้ำตาล เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือฮิมาลายัน ใช้ไซส์ใหญ่ที่สุดแล้วในเม็ดมะม่วง พิทาชิโอออร์แกนิกไม่ฟอกสี อร่อยกรอบมันหอม อร่อยมากๆ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เผาโบราณสูตร 100 ปีเกรดพรีเมียม เม็ดมะม่วงของเราใช้ไซส์ใหญ่ที่สุดแล้วในเม็ดมะม่วง อัลมอนด์อบ 100% ไม่ทอด อัลมอนด์จืดไร้น้ำมัน กรอบอร่อย เป็นอัลมอนด์นำเข้าจาก USA